สวัสดีเด้อจ้ะ Tutaphafan ค่ะ มากับน้องชมพู่ค่ะ มาตัดผมให้ผู้เฒ่า อัน เพิ่นเป็นอันเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ที่ว่าร้านมันปิดเนาะ ร้านตัดผมก็ปิดสินี่นะ ร้านทำผมร้านอันแต่มันปิดหลายหลายร้านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปอันบ่ได้ เพิ่นก็เลยโทรเอ้ย Tutaphafan ว่าว่าอัน ตุ๊กตาโทรตัดผมว่าเฮาได้อยู่ว่าเพิ่นว่าหั่น ตัดให้มันสั้นๆดอกค่ะ ผู้เฒ่าอันอายุเก้าสิบสองปี เอ้ยก็เลยมาอันตัดแต่พันเมื่อกี้นี่ค่ะ ก็ แล้วแล้วก็เลยกินกาแฟนำเพิ่นนำหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอัน เพิ่นว่าหั้นร้านทำผมมัน มันต้องมันบ่เปิดเพราะว่ามันบ่เปิดแล้วเราจักน่ะไปก็แล้วผมเราเพิ่นอยากยาวอยู่เพิ่นว่า แล้วเราก็อยากให้มันสั้นๆลงแด่เพราะว่ามันจั่งสะดวกเวลาเพิ่นเสื้อหมวกแล้วซินี้ ถ้าผมยาวแล้วบัดเอาหมวกออกแล้วซินี้มันสิเป็นอัน มันบ่คักเพิ่นว่าเพิ่นบ่ชอบ เอ้ยก็เลยมาตัดให้เพิ่นค่ะ ก็ได้บุญไปอัน ได้บุญไปอีกรอบหนึ่งเนาะ <laughs> เอ้ยยังใส่ให้ฟังเด้อเพราะว่าอัน ปกติก็ ปกติก็เอ้ยก็บ่ได้อันนั้นดอกค่ะ เพราะว่าเอ้ยก็ตัดให้แต่แฟนเอ้ยเนาะค่ะเนาะ อันตัดผมสั้นให้ผู้ชายนี่ อันนี้เพิ่นอุตส่าห์โทรเอ้ยก็เลยมามาอันตัดให้เพิ่น เพิ่นก็ดีใจเด้อค่ะ เพิ่นก็น่าเอาเงินให้เอ้ย เอาเงินที่เอ้ยอันที่เพิ่นไปตัดน่ะมัน เสียค่าตัดอยู่นำร้านตัดผมซินี่นะ ที่ว่าไปเสียอันเพิ่นก็เอาเงินมาเพิ่นก็น่าเอามาเสิร์ฟมือเอ้ยก็เลยบ่เอา เอ้ยก็เลยบอกว่าบ่เอาว่า บ่ได้มาเพื่ออันจุดประสงค์นั้น ถ้าเธอเอ้าโตเสียเวลามาหาเฮาเพิ่นว่าถ้าเฮาไปหาร้านเฮาก็ต้องจ่ายเพิ่นเพิ่นว่าหั้น เอ้ยก็ว่าบ่เอาค่ะบ่เอาบ่บ่เอาว่ะบ่เอาเพิ่นก็เลยเอ้าบ่เอาก็บ่เอาว่าแต่ว่าเทื่อหน้าบ่ยอมเด้อเพิ่นว่า ก็เลยบอกว่าสำหรับสำหรับอันเพิ่นนั้นเอ้ยสิบ่เอาดอก เพราะว่ามาทำด้วยใจรักเพิ่นก็หัวหัวค่ะรู้จักกันมานานค่ะปานนั้นญาติพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ก็ทำบุญไปช่วยกันไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ดีใจค่ะเอ้ยตัดเธอแล้วก็ ผมสั้นลงอันมันเป็นโมเดลก็โอ้เฮาดีใจขนาดเพิ่นก็เลย อันต้มกาแฟค่ะเมียเพิ่นก็อยู่นำดีใจพากันซมเบิ่งผมกันก็เลยโอ้หนุ่มขึ้นสิบปีเอ้ยว่าหั้น ก็เว้าหยอกกันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยกินกาแฟ กินขนมเพิ่นก็เฮอเฮอขนมช็อกโกแลต เบิ่งเอ้ยโสเอ้ยว่าน่ะบ่เอาเอ้ยบ่เอาเงินเนาะเพิ่นก็บอกว่าบ่ได้ฉันอยากคำซั้นฉันเอาช็อกโกแลตให้โต เพิ่นก็เอาช็อกโกแลตเธอ เอ้ยก็เลยบอกเอาช็อกโกแลตนี่เอาอยู่ว่ะ แต่ว่าเงินนี่บ่เอาเด้อ เพราะว่าเราก็เป็นหมู่กัน เป็นญาติพี่น้องกัน ก็น่ารักค่ะ เพิ่นก็น่ารักของเพิ่น เอ้ยก็ดีใจ เพิ่นก็ชอบ เพิ่นว่าถ้าตัดแล้วเพิ่น เพิ่นชอบ เอ้ยก็ดีใจ เอ้ยก็ เอ้ยก็กังวลอยู่ว่าย้านเพิ่นบ่มักซี้เนี่ยค่ะเนาะ เพราะว่าเราไปตัดผมมัน มันบ่แม่นผมแฟนเอ้ยเนาะ หน้าตา รูปทรงมันก็ย้านเพิ่นว่ามันบ่คัก อันนี้เพิ่น เพิ่นชอบเพิ่นถูกใจ เทื่อหน้ามาตัดให้เราใหม่ได้อยู่ ได้อยู่บ่เพิ่นบอก <laughs> ก็เลย ก็เลยบ่ฮู้ว่า เออ คำว่าโตอยากให้เราตัดโตก็บอกมา เว้าซี้นี่บ่ค่ะ อันนี้ก็เลย อันนี้ก็แบบบ่ได้ตั้งใจเนาะค่ะเนาะ โทรนะเอ้ย พอดีเอ้ยอยู่เรือนเอ้ยแล้วมาเอ็ดให้เพิ่น อันนี้ก็คุยเรื่องตัดผมเด้อจ้ะเด้อ ตัดผมอัน อันได้บุญค่ะ มาส่ำนี้บ่เอ้ยน่ะเมือเรือนก่อนบัดนี้ อากาศก็ฝนบ่ตก บ่ายๆซังว่าฝนตก อันนี้หยังอากาศแดดออกหน่อยหนึ่ง พอดีพอดีอันคักค่ะ แปดองศาจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า